พระพุทธเจ้าต่อพระธรรมเจ้าต่อพระสงฆ์เจ้าเพื่อเจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐานข้าพระเจ้าจะพ้นจากทุกข์มีชาติทุกข์เป็นต้นด้วยการเจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐานอันชอบนี้แน่นอนขอให้จิตของข้าพเจ้าสงบดับนิ่งสนิทอยู่ในพองหนอยุบหนอขอให้จิตของข้าพเจ้าสงบดับนิ่งสนิทอยู่ในพองหนอยุบหนอขอให้จิตของข้าพเจ้าสงบดับนิ่งสนิทอยู่ในพองหนอยุบหนอนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด วันนี้วันพระ วันพระเล็ก ก่อนออกพรรษาอีกอาทิตย์เดียวอีกวันพระหน้าก็ออกพรรษาละ ป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บ ชุ่มฉ่ำปีนี้ ฝนตกดี อุดมสมบูรณ์ นาลุ่มก็จะเสียหายนาดอนก็จะ พอได้กินบ้างวะ เอาละ ก็เป็นไปตามสภาพของธรรมชาติเพราะว่าธรรมชาติมันเหนือ เหนือการคาดหมาย เหนือการคาดหมายเราจะไปคาดหมายกับ ธรรมชาติให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ ห้ามฟ้าห้ามฝน ก็ไม่ได้ ห้าม ไม่ให้ผมงอกห้ามไม่ให้ตาฟางไม่ให้หูหนวกหูตึง ก็ไม่ได้เป็นไปตามสภาวะ ธรรมชาติ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง ทำใจ นะยอมรับนะสภาพความเป็นจริง วันนี้วันพระนะก็ จะได้นิมนต์อาจารย์วัชระนะให้กรรมฐานให้ธรรมะนะเป็นเวลายี่สิบนาทีนะวัชระ ก็ขอนิมนต์ครับ
กาลเวลาก็เปลี่ยนไป ตามกาลเวลา ชีวิตเราก็น้อยลงทุกวัน ชีวิตนี้เป็นของน้อยคุณโยม ท่านกล่าวไว้ว่าเหมือน พยับแดด มีแล้วก็หายไป นะ ไม่หวนกลับนะ เหมือนไอน้ำนะ เหมือนหยดน้ำค้าง เดี๋ยวก็แปรเปลี่ยนไปหายไป เหมือนหม้อดินนะ หล่นมือก็แตก เอากลับคืนมาไม่ได้ เหมือนใบไม้ร่วง ที่หลุดจากขั้ว ไม่คงทนถาวร ท่านจึงเปรียบอุปมาเหมือนกับชีวิตเราเนี่ยแหละ ที่เดินเข้าไปสู่ พญามัจจุราช ผู้มีเสนามากนะ ท่านกล่าวไว้ว่าการผัดเพี้ยนต่อพญามัจจุราช ผู้มีเสนามาก เป็นไปไม่ได้คุณโยม ถึงเราจะมีกองทัพช้าง กองทัพม้า กองทัพทหารเป็นหมื่นหมื่นพันพัน เราจะไปผัดเพี้ยน ต่อพญามัจจุราชนี่เป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครสามารถที่จะหนีพ้น ท่านอุปมาเหมือนมี แท่งหินใหญ่ เหมือนภูเขา ที่กิ้งมา มาหาเรา จะไปคุยกับท่านพญายมราชว่าขออยู่ก่อน อย่าเพิ่งให้ฉันตายเลย ยังไม่ได้ใส่บาตรเลย ยังไม่ได้ทำบุญเลยยังไม่ได้ให้ทานเลย ขอกลับไปก่อน เขาจะอนุญาตไหมคุณโยม เขาก็คงไม่อนุญาต เพราะว่าเราก็ได้หมดอายุไข บางคนก็ไม่เชื่อ บาปมีนรกมีก็ไม่เชื่อ ก็ยังหลงอยู่ คนหลงก็คือคนไม่รู้เลย คนไม่รู้ก็คือคนหลง เหมือนมีพระราชาองค์หนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดก็คงเป็นพระเจ้าโกรพยะ ได้โต้เถียงกับ พระมหาเถระในพระพุทธศาสนา ว่ามันคงไม่มีหรอกนรกสวรรค์ ชีวิตหลังความตาย ถ้ามีจริง ข้าพเจ้าทดสอบมาหลายอย่าง ข้าพเจ้ากำชับกับ คนที่สนิทเชื่อใจได้ ว่าถ้าตายไปแล้วนี่ให้กลับมาบอก นะ ก็สั่ง ประหารแล้วก็รอเวลา ก็ไม่เห็นกลับมา หรือแม้แต่ข้าพเจ้าเอาคนใส่ไปในกล่องเหล็ก ให้ตาย ปิดหลายๆชั้นก็ไม่เห็นวิญญาณออกจากร่าง ทดสอบหลายอย่างหลายประการ ก็ไม่เห็น พระมหาเถระท่านก็อุปมาอุปไมยให้ฟังหลายอย่าง อุปมาเหมือนดูก่อนมหาบพิตร ถ้ามีบุรุษที่จมกองคูถอยู่ เราไปดึงเขาขึ้นมาฉุดเขาขึ้นมา จากหลุมคูถ สิ่งกปรกสิ่งสกปรกเน่าเหม็น เอาเขามาชำระอาบน้ำให้สะอาด แต่งชุดให้ สวยงามประทินด้วยของหอม ให้เขาอยู่บนปราสาท มหาบพิตรชวนเขาลงมาบ่อคูถอีก เขาจะลงมาไหม หรืออุปมาเหมือนบุคคลผู้ ตายไปแล้ว ได้ไปจุติด้วยวิบาก แห่งกรรมดี ไปสู่สวงสวรรค์ หลุดพ้นจากความยากลำบาก ในหมู่มนุษย์ มีสัมผัสอันเป็นทิพย์ ถ้าเขาเสวยความสุขอยู่บนสวรรค์แล้วเขาจะลงมาบอกมหาบพิตรไหม เขาเพียงแค่คิดว่าโอ๊ย ขอเสวยสุขอยู่สักสองสามวันก่อน มหาบพิตรรู้ไหมว่า หนึ่งวันของเทวดานี่ เท่ากับกี่ร้อยปีของเมืองมนุษย์ แม้แต่สวรรค์ชั้นจาตุม สวรรค์ชั้นแรกๆหยาบๆ วันหนึ่งก็เท่าร้อยปีของมนุษย์แล้ว ถ้าเทวดาเหล่านั้นคิดว่าโอ้ยสักสิบวันก่อนค่อยลงไปบอก มหาบพิตรก็คงไม่มีชีวิตอยู่ ฉะนั้นร้อยปีของมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันของเทวดา เช้าจาตุม ก็อุปมา โต้ ตอบกันหาความจริง ที่จริงมันมีนะ เมื่อวานมี พรุ่งนี้ก็มี อดีตมีอนาคตก็มี นรกมีสวรรค์ก็มี เหมือนกับ พระคุณเจ้านาคเสนนะคุณโยม โต้เถียงปัญหากับพญามิลิน นรกมีสวรรค์มีทำไมมองไม่เห็น ใครเคยเห็น พระคุณเจ้านาคเสนนั้นก็บอกถึงเราไม่เห็น คนอื่นก็เห็น ผู้มีจักษุอันเป็นทิพย์มีญาณมีฌาน อุปมาเหมือน คนตาบอด ตั้งแต่กำเนิดคุณโยมไม่เห็นอะไรเลย มหาบพิตรลองถามเขาดู นกกระยางมีไหม มีพระพุทธเจ้าค่ะนกกระยางสีอะไร สีขาว มหาบพิตรลองถามคนตาบอดขาวยังไง นกกระยางเป็นยังไงเขาก็ไม่รู้ เพราะว่าเขาตาบอดตั้งแต่กำเนิด ไม่สามารถที่จะ สัมผัสรูปด้วยจักษุได้ ว่าสีขาวเป็นยังไง นกกระยางเป็นยังไง เหมือนพ่อแม่คนโบราณเราท่านยังบอกว่าตาบอดคำช้างนะคุณโยม แต่ละคนก็เห็นไม่เหมือนกัน นี่หลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมบูรณ์ท่านว่า เหมือนกระด้งบ้าง เหมือนเสาบ้าน เหมือนไม้กวาด เหมือนสากตำข้าว แต่ละคนก็จับไม่ถูกที่ จับแต่ละที่แต่ละอัน ยังไม่รู้ ต ทำไมถึงจะรู้ พระคุณเจ้านาคเสนบอก ผู้มีจักษุอันเป็นทิพย์ปฏิบัติตามธรรมของ ตามแนวทางขององค์พระผู้มีพระภาคเจ้า มีฌานเบื้องสูงก็จะสามารถเห็นได้ บ่มหาบ่พิษไม่ได้ปฏิบัติ ก็ไม่สามารถที่จะรู้เห็นได้ คนที่เขารู้เขาเห็นก็มี เขาจึงมาพูดให้ฟัง มาบอกมากล่าว นี่แหละคุณโยม บางสิ่งบางอย่างเราไม่เห็นเราก็คิดว่าไม่มี เหมือนบุญก็เหมือนกันคุณโยม ถ้าเราทำเราก็มีความสุข สุขในปัจจุบันขณะนี้แหละนะ เป็นสุขที่เบิกบานสวรรค์ แต่ว่ากุศลก็จะส่งเราไปถึงพระนิพพาน กุศลกุศโลบาย ดังนั้นบุญกุศลนี้ยังอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะ การเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามจักรราศี เช้าสายบ่ายเย็น ไม่หวนคืนกลับ กาโลคัสติสัพพาเนวสหัตนา ท่านจึงกล่าวว่าการเวลาเหมือนพญายักษ์คุณโยม ที่กลืนกินสรรพสัตว์พร้อมกับตัวมันเอง เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยน อะไรที่มันเกิดขึ้นได้กับตัวเรา อย่าตายนะ อย่าแก่นะ อย่าเจ็บนะอย่า เปลี่ยนไม่ได้คุณโยมบังคับบัญชาไม่ได้ ไม่อยากให้มันตายมันก็ตาย อะไรก็แปรเปลี่ยนไปตามสภาพ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงอย่าประมาทเลย สังขารนี่มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็แก่เจ็บตาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เธอทั้งหลายจงอย่าประมาทเลย นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายที่ตรัสเตือน พวกเราทั้งหลายนะคุณโยม อย่าว่าแต่พระเลย พระก็ตายเหมือนกัน บางคนก็บอกว่าโอ้ยพระท่านไม่ตายหรอก <laughs> ท่านมีแต่มรณภาพ <laughs> พระก็ตายเหมือนกันนะคุณโยมแต่มันเป็นเพียงคำพูด มาหาก็หาไม่เจอ เศรษฐีก็เหลือแต่ เศษ ถีก็หาไม่เจอ ทุกคนก็ต้องตาย พ่อเราแม่เราลูกเรา เจ้าชายสิทธัตถะ ก็คือพระพุทธเจ้าของเราที่เสด็จออกประพาส อุทยาน เห็นเทวทูตทั้งสี่คุณโยม ตรัสถามนายชนะว่าดูก่อนชนะ นั่นอะไรคนแก่คนเจ็บคนตายพระพุทธเจ้าข้า นั่นอะไรนั่งโคนต้นไม้ สัมมณะพระพุทธเจ้าข้านักบวช เห็นเทวทูตทั้งสี่ เพราะว่าไม่เคยเห็นอยู่ในในพระราชวัง พระบิดาทรงก่อกำแพงรอบไว้ไม่ให้ออกบวช ไม่ให้เห็นเพราะว่า พราหมณ์ทั้งแปดได้ทำนายไว้ ถ้าอยู่ของคฤหัสถ์เนี่ยจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ของทั้ง สี่ชมพูมหาทวีป ถ้าออกบวชจะเป็นศาสดาเอกของโลก สมเด็จพระบิดาก็ไม่อยากให้ออกบวช อยากให้เป็นนักรบ เลยไม่ให้ออกจาก พระราชวัง ให้เสวยแต่ความสุข อยู่ในเมือง แต่พระองค์ด้วยบารมีที่ทรงบำเพ็ญมา อย่างที่เราได้ทราบกันอย่างสี่อสงไขยกำไรแสนมหากัป มันนับไม่ถ้วน บารมีที่เต็มเปี่ยมก็เลยเห็นเทวทูต เบื่อหน่าย ลูกเราก็ต้องตาย พระราหุลก็ต้องตาย ยโสธราพิมพา อันเป็นที่รักก็ต้องตาย สมเด็จพ่อเราสุโธทนะ ก็ต้องตาย แม้แต่เราก็ต้องตาย จะเอาอะไร หมดเวลาแล้ว เวลามันไวคุณโยม ทองแท่งจะไร้ค่า พระปฏิมาเป็นขากปูน ขากเคลื่อนจะเพิ่มพูน พระพิรุณจะซบเซา ผ้าเหลืองจะโดนย่ำ ตะกั่วดำจะเป็นเจ้า นกน้อยจะลืมเหย้า เยอะแยะมากมายคุณโยมธรรมะ อันนี้หมดเวลาแล้วนะก็จะได้แผ่เมตตา ทำบุญตักบาตรกันสะสมบุญสาธุ
สาธุ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลว่าตาม อิทังโนบุญญาภาคัง ราชาทินันเจวะ อิสรนัง มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง สัพพสตานันจะ นิยาเทมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ส่วนบุญส่วนกุศล ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่อิสรชน คนผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย มีองค์สมเด็จพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นประมุขของชาติ และองค์สมเด็จพระสังฆราช ผู้เป็นประมุขของพระศาสนา และขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ปิยชนคนที่รักทั้งหลาย มีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย <coughs> และคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์เป็นต้น และขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกชาติชั้นวรรณะ ทุกศาสนา ทุกภาษา ที่อยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก สัพเพสัตตา ปุญญาภาคิโนโหนตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ มีส่วนบุญส่วนกุศล ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ทุกตนทุกคนเทอญ สเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขียตานังวริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ